นะครับด้านใน ครับก็จะติดกันนะครับเลย ก็รีบคลี่ออกนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยนะครับกับผมอินทผลัม in Thailand นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมา ต่อกระดาษนะครับหลังจากที่ เราตัด กระดาษออกส่วนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับ กระดาษก็จะแบ่งเป็นประมาณ3ส่วนนะครับ ลักษณะกระดาษโดยทั่วไปนะครับส่วนใหญ่นะครับ ความยาวจะอยู่ประมาณ1.20 เมตรเซนหรือว่า120 เซนติเมตรนะครับ เราก็จะไม่ใช้ทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าบางจันนะครับก็จะจันเล็กสั้นนะครับ เราจะ ไม่ห่อทั้งหมดนะครับเราก็จะตัดออกนะครับ ในการตัดนั้นนะครับเราก็ ให้ริมกระดาษเสมอกันนะครับเราก็พับนะครับ พับประมาณ1 ใน 3นะครับของกระดาษนะครับประมาณนะครับท่านผู้ชมประมาณนะครับ1 ใน 3ของกระดาษนะครับเราก็ตัด ออก1ส่วนนะครับ ตัดออก1ส่วน หลังจากที่เราได้นะครับ1ส่วนนะครับ ส่วนนี้ก็ใช้ห่อนะครับห่อ จั่นอินทผลัมนะครับ แล้วแต่นะครับว่าจะใช้กระดาษเบอร์ไหนนะครับ ขึ้นอยู่กับ ขนาดของจันนะครับ เราได้นะครับสมมตินะครับเราได้มา2ส่วนลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ2ส่วนนะครับอันนี้เป็นเบอร์ XL นะครับ เบอร์ XL นะครับ ส่วนที่ตัดออกสักครู่นะครับเป็นเบอร์ M นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ไหนนะครับ เขาจะพับมาลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับ ขอบกระดาษอีกด้านหนึ่งเขาจะพับเป็นลักษณะเป็น3รอยพับนะครับ แล้วก็จะมีรอยพับอีกรอยหนึ่งนะครับที่เขาติดกาวนะครับเราก็ดึงออกนะครับ เราก็ดึงออก ให้ตึงนะครับ ครับดึงออกครับ สาเหตุที่ดึงออกนะครับ เพราะว่าจะให้ รอยต่อนะครับให้เสมอกันนะครับ อันนี้คือกาวเขา อาจจะ เลอะมาติดนะครับท่านผู้ชมนะครับบาง ถุงกระดาษนะครับจะมีนะครับดึงออกนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับ ส่วนที่รอยพับ ที่พับเข้าไปด้านในแล้วก็พับกลับคืนนะครับ พับออกมา ด้านนอกแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ให้จะอีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็พับกลับ คืนนะครับ โดยเอาด้านที่พับครั้งแรกนะครับเป็นตัววัดนะครับ ด้านนี้ก่อนนะครับค่อยรีดมานะครับ มาพับอีกด้านหนึ่งนะครับ ครับเวลาเรานำไปต่อนะครับก็จะ ต่อได้ง่ายนะครับจาก กระดาษอีกส่วนหนึ่ง กับถุงกระดาษอีกถุงหนึ่งนะครับที่เราตัดมานะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ก็จะมาต่อนะครับชิ้นใหญ่หน่อยนะครับ ชิ้นใหญ่หน่อยนะครับไซส์ใหญ่เป็น เบอร์ XL นะครับ XL นะครับ ในการต่อกระดาษนะครับที่เราตัดออกนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับเราต้อง เอาด้านที่ไม่ได้ตัดนะครับคือขอบกระดาษหรือว่า ปลาย ขอบกระดาษนะอีกด้านหนึ่งนะครับ นำมาต่อกันเพราะว่า เขาจะ ริมกระดาษจะเสมอกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ เราจะไม่เอาด้านนี้นะครับเพราะว่าเราตัด ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเสมอกันนะครับสำหรับริมกระดาษนะครับ ที่จะนำมาต่อนะครับ ก็สอดเข้าไปเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ สอดเข้าไป ด้านในนะครับ โดยใช้นะครับกิ๊บหนีบนะครับ2อันนะครับ ให้ขอบกระดาษนะครับทับกันอยู่ประมาณ นะครับ1เซนถึง1เซนติเมตรครึ่งนะครับ แล้วก็ใช้กิ๊บนะครับหนีบ ริมกระดาษเอาไว้นะครับ ก็ประมาณครึ่งเซนนะครับหนีบเอาไว้นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ ใช้กิ๊บหนีบเหมือนกันนะครับ ต้องใช้กิ๊บหนีบนะครับเพื่อไม่ให้ขอบกระดาษเคลื่อนนะครับ ที่เรา กะไว้นะครับว่าประมาณ1เซน หรือว่า1เซนครึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้ขยับนะครับ หนีบริมเอาไว้นะครับริมกระดาษ ครับ ประมาณสักครึ่งเซนนะครับ ครับ เราจะ มองเห็นขอบ กระดาษทั้งสองด้านนะครับ ทับกันอยู่ประมาณสัก1เซนนะครับ ไม่เกิน1เซนติเมตรครึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้กาวนะครับ กาวนี่ครับ กาวลาเทคนะครับกาวลาเทคอนามัยนะครับ ที่ใช้ติด กระดาษทั่วๆไปนะครับ ในการทานั้นนะครับเราก็จะใช้ วัตถุ นะครับ อาจจะเป็นแปรงเล็กๆก็ได้นะครับแต่ผมถนัดนะครับ ในการใช้นิ้วมือนะครับ จิ้มนะครับ ทานะครับทา ตรง ขอบกระดาษนะครับที่ ทับกันนะครับที่เรานำมาต่อนะครับ ทาให้ทั่วนะครับ ทาไปเลยครับเลอะไม่เป็นไรนะครับ ดันเข้าไปให้สุดนะครับตรงที่กิ๊บหนีบนะครับ เมื่อทาเสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้ มือก็ได้แล้วก็รองเท้าแตะแบบนี้นะครับ โดยจับด้านนี้เอาไว้นะครับ จับด้าน ปลายกระดาษที่อยู่ด้านล่างเอาไว้นะครับแล้วก็ตบนะครับ ครับแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ อันไหนไม่ ก็ทีนี้ก็ใช้มือนะครับ เรียบร้อยนะครับด้าน แต่ต้องทากาวอีกด้านหนึ่งนะครับโดยกลับด้านนะครับ ขอบกระดาษด้านหนึ่งนะครับ กับขอทางเหมือนกันนะครับด้านนี้ ครับใช้มือจะถนัดกว่านะครับ เพราะนิ้วมือจะ ลื่นกว่านะครับ ลื่นกว่า ทำให้ ง่ายนะครับต่อการ ทาตรงริมขอบกระดาษที่ ใช้ต่อแล้วทับกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็ทำเหมือนเดิมนะครับจับ ด้านนี้ไว้นะครับแล้วก็ตบนะครับ จับไว้เพราะว่านะครับไม่ให้เคลื่อนนะครับ ขอบกระดาษเคลื่อนไปมานะครับเวลาเรา ใช้รองเท้าแตะตบๆนะครับตรง รอยต่อนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับเอา คลิปหนีบออกนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ทิ้งไว้นะครับประมาณ 10 นาทีนะครับ5 นาทีนะครับทิ้งไว้ลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อทิ้งไว้ผ่านไป5 นาทีนะครับ เราก็ เปิดปากถุงออกนะครับ ดูนะครับด้านในนะครับจะมี ติดนะครับจะติดนะครับ ก็ยัง ไม่แห้งนะครับเราก็ ลองแกะออกนะถ้าปล่อยให้แห้งนะครับก็จะมีปัญหาเรื่อง กาวที่เราทาขอบกระดาษเลอะนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ทำให้ ติดแน่นนะครับถ้าปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ มาตั้งไว้นะครับ ตั้งไว้ ไม่ให้รอยต่อนะครับ ไม่ให้รอยต่อ ชิดกันนะครับหรือว่า โดนนะครับช่วงรอยต่อนะครับ ให้ชิดกันไม่ให้ติดกันนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ฝนตกนะครับต้องตากในร่มนะครับ ตากในร่ม ปกติก็จะตาก กลางแจ้งนะครับ แต่ละถุงนะครับท่านผู้ชมนะครับที่ ต่อหรือว่า ติดเสร็จนะครับระหว่าง2ถุงที่ตัดออกนะครับ เอามาต่อกันติดกาวนะครับ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตั้งไว้แบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะแห้ง ถ้าฝนไม่ตกก็ใช้เวลาแค่1ชั่วโมงนะครับไปตากแดดก็แห้งแล้วนะครับท่านผู้ชม เราก็ นำไปเก็บ หรือนำไปห่ออินทผลัมได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ แบบง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับท่านผู้ชม ในการต่อกระดาษ หลังจากที่เราตัดออกมานะครับเพราะว่าถุงมันยาวเกินไปนะครับถุงกระดาษนะครับ120 เซนนะครับเราก็ตัด เอามา1ส่วนนะครับ มาต่อกันนะครับ ก็จะได้นะครับตามที่เราต้องการนะครับ ความยาวขนาดนี้ห่อได้นะครับท่านผู้ชมห่อ จันใหญ่ๆนะห่อได้สบายนะครับ ความลึก ก็ได้นะครับไม่โดนฝนนะครับ ท่านผู้ชมก็ ทำตามได้นะครับ ไม่ห่อทั้งหมดนะครับบางส่วนผมเห็นเขาก็จะห่อทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็รวบ ปลายกระดาษด้านล่างนะครับ มัดเข้าหากันนะครับ ใช้เป็นถุงกันแมลงได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าการระบายอากาศในช่วงหน้าฝนนั้นไม่ดีนะครับกระดาษพอเราเขาเคลือบมานะครับท่านผู้ชมนะครับกันน้ำมานะครับ ในการจะห่อ รวบนะครับทั้งหมดนั้นนะครับ อาจจะไม่ดีเท่าเปิดถุงด้านล่างนะครับโดยใช้ ถุงกันแมลงนะครับ ถุงกันแมลง ห่อด้านในนะครับท่านผู้ชมเพื่อกันแมลงนะครับ หน้าฝนความชื้นในอากาศมันสูงนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าเราห่อกระดาษทั้งหมดแล้วก็ ไม่โดยไม่ตัดออกนะครับจะใช้กระดาษ ปลายกระดาษด้านล่างนะครับของถุงนะครับ รวบนะครับแล้วก็ รัดเชือกนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ได้เหมือนกันนะครับแต่การระบายอากาศนั้น ได้ไม่ดีนะครับเท่ากับเราเปิด ปากถุงกระดาษด้านล่างเอาไว้นะครับ ด้านล่างเอาไว้ แล้วก็ใช้ ถุงตะข่ายกันแมลงห่ออีกชั้นหนึ่งนะครับ จะระบายอากาศได้ดีกว่านะครับท่านผู้ชมนะครับ ไม่เกิดปัญหาเรื่อง เชื้อรานะครับ เชื้อราจะเข้าได้ง่ายนะครับถ้าเรา ห่อกระดาษทั้งหมดนะครับ รวบ ปลายกระดาษด้านล่างเอาไว้นะครับความชื้นในอากาศจะสูงนะครับก็จะทำให้ลูก ในจันนะครับ ติดเชื้อรานะครับท่านผู้ชมติดเชื้อราได้ง่ายนะครับ ท่านผู้ชมก็ ทำตามได้นะครับในการ ต่อกระดาษนะครับ จากที่ตัดออก1ส่วน แต่ละถุงนะครับก็จะใช้2ส่วนนะครับนำมาต่อกันนะครับ ในการต่อกระดาษตามในคลิปต้นคลิปนะครับที่ ผมได้ ลงให้ท่านดูนะครับนี่ครับกิบ2ตัวนะครับท่านผู้ชมนะครับหาซื้อได้ นะครับ ตามร้านขายเครื่องเขียนทั่วไปนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณการติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆนะครับหรือว่าคลิปต่อไปนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ